ส่วนคำถามที่ว่ามีใครรู้จักวิชาอุทิศร่างบ้างนั้น เราคิดว่ามีไม่กี่คน ซึ่งคนที่รู้ก็จะเป็นคนที่อ่านบันทึกของปรมาจารย์อีหลิงตอนกวาดล้างเนินป่าช้า ซึ่งตรงนี้ไม่มีทางที่หลานวั่งจีจะรู้ เพราะตอนตระกูลใหญ่ไล่กวาดล้างเนินป่าช้า หลานวั่งจียังบาดเจ็บจากการลงโทษอยู่ พอได้ยินข่าวการตายของคนผู้ที่คะนึงหา ก็รีบลากสังขารไป แต่ก็ได้อาเยื่อนกลับมาเพียงอย่างเดียว และนิสัยของหลานวั่งจีที่ไม่ฝึกสายมารจึงไม่มีทางรู้วิชาสละร่าง ถึงรู้ก็คงไม่ทำ เพราะตนไม่ได้มีความแค้นกับใครตามเงื่อนไขของวิชา และอีกอย่างถ้าตนจากไปแล้วเว่ยอู๋เซี่ยนจะกลับมา เขาคงไม่เอาหรอก หลานวั่งจีเลยออกตามหาวิญญาณเว่ยอู๋เซี่ยนทั่วยุทธภพ ถัดมาคิดว่าเจียงเฉิงจะรู้ไหม คิดว่าอาจจะเห็นผ่านๆ แต่เชื่อว่าคนอย่างเว่ยอู๋เซี่ยนจะใช้วิชายึดร่างสิงร่างมนุษย์ผู้ฝึกวิชามารเพื่อกลับมา เพราะงั้นเลยไล่ล่าคนฝึกวิชามารมาทรมานเค้นว่าใช่เว่ยอู๋เซี่ยนหรือเปล่า คิดถึงพี่นั่นแหละ แต่อ่อนโยนด้วยลำแข้ง คนฝึกวิชามารช่วง 13 ปีนั้นก็ซวยไป